ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Enjoy กับพี่บอยนะคะ
แล้วก็ ใช่sadoodta นะครับท่องเที่ยวสะดุดตาใน Facebook แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ชื่อ sadoodta.com นะฮะ
แล้วก็ YouTube ท่องเที่ยวสะดุดตาเหมือนกัน
ใช่เข้าไปดูได้ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับแล้วก็อยากจะให้ดูห้องพักของเราคืนนี้นะฮะน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์
ใช่แล้ว
ให้กับเราไว้ด้วยแหละ
จริงๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามาที่นี่นะ นี่ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองละ
Wave Hotel
ชื่อโรงแรมเวฟนะครับ อยู่ที่พัทยาประมาณพัทยากลางนะ อยู่ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเดินมาอีกนิดเดียวก็คือติดริมชายหาดเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องพักดีกว่าให้น้องจอยพาดู
อุ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง ใครเป็นแฟนคลับพี่น้อยวงภูนะคะ พี่น้อยออกแบบโรงแรมที่นี้ด้วยนะ
ใช่ คือที่นี่เป็นโรงแรมของจะว่าไปก็คือตระกูลของพี่น้อยวงพลูนะครับ
ครอบครัวพี่น้อย
นะตระกูลสุโกศลนะครับ แล้วก็โรงแรมที่ออกแบบลักษณะสไตล์แบบ ต้องเรียกว่าคล้ายๆกับไมอามี่นะแคลิฟอร์เนีย
ไมอามี่ ข้างนอกจะบอกไมอามี่
ประมาณนั้นอารมณ์ เดี๋ยวไปดูเมืองริมทะเลชายหาดแบบพัทยานี่ โรงแรมห้องนี้จะน่ารักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
นี
ให้น้องจอยพาไป่ดูครับ
Enjoy ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกเลยดีกว่าเนาะ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ เจอห้องน้ำก่อนเลย แล้วก็ห้องที่ Enjoy พักเป็นห้องแบบสวีท นี่ค่ะ ห้องน้ำของ Enjoy ก็มีสองอ่างล้างหน้าเลย คือแปรงฟันพร้อมกันได้ แล้วก็เข้ามาดูห้องนี้ด้วย ท่านแทน
แทน อันนี้คือ
Enjoy ชอบการออกแบบของห้องพักที่นี่นะ คือ ห้องน้ำหรือว่า
อ๋อ นี่ก็เป็นปุ่มกดสิเนี่ย
ไหน
ใช่ไหม
อ๋อ ใช่
อ๋อ โอเค
พวกห้องน้ำหรือห้องแต่งตัวอะไรเงี้ย มันสามารถแบบเดินทะลุ กันได้แบบ คือทะลุตรงไปห้องนอนแล้วก็มีประตูปิดอย่างนี้ได้เลย
ใช่ คือจากห้องน้ำเนี่ยเราเดินมาก็จะเป็นห้องนอนเลย
ใช่ แล้วห้องน้ำมันจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นนี่ค่ะ
มีส่วนที่เป็น shower อาบน้ำตรงนี้ด้วย
ใช่ เป็น shower แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นอ่างอาบน้ำ
แล้วก็จะอาบแบบอ่างก็ได้ มีอ่างด้วย
ใช่
แล้วก็แยกพื้นที่ห้องส้วมไว้ต่างหากด้วย
ใช่ จะปิดอย่างนี้
นะ
ชึบ นี่ ปึ๊บ หรือว่า
มีฉากกั้นก็ได้
นี่เปิดอย่างนี้ Enjoy จำได้ว่า Enjoy เคยนอนดูทีวี อยู่ในอ่างอาบน้ำ แล้วก็เชิญค่ะ
เดี๋ยว มีอุปกรณ์อะไรในห้องบ้างเดี๋ยวค่อยดูนะ มาดูภาพรวมๆก่อนเนาะ
อ๋อโอเค ได้
เนี่ย
เดี๋ยวพาเดิน มีกระจก
อันนี้
สำหรับแต่งตัวอัน
กระดกมันใหญ่มาก
ใช่
ตอนแรกนึกว่า
จะเดินสุดเลยรอบ
มันเป็นแบบ
ทรูทะลุลงไปฝั่งนู้น
ทะลุไปอีกห้องหนึ่งไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เป็นแบบกระจกกั้น
กระจก
เราเลยเห็นมุมสะท้อนของตัวห้องน้ำด้านหน้า ซึ่งอยู่ด้านหน้าสุดเลย
ใช่
แต่มันจะไม่เซอร์ไพรส์แค่นั้นสิ
เลยแล้วตอนแรก
นี่ตรงนี้ก็ยังมีพวก
เพราะเราเคยมาที่นี่เป็นครั้งที่สองด้วยนะ
มีเตียงนอนใหญ่ตรงนี้นะ
นี่ นี่ใคร
ที่เซอร์ไพรส์สุดคือนี่เขาเอารูปมาแขวนด้วยรูปคู่เรานะครับ
นี่ใคร นี่ใครเอ้ยนี่ใคร
อันนี้น้อง Enjoy
นี่ใครเนี่ย
อันนี้ผมเอง
นี่เอนจอยตอนอ้วนอันนี้เอนจอยตอนผอม
อันนี้ตอนเล่นกีตาร์ที่เล่นก็เล่นที่เวฟเลยภาพเนี้ย
อันนี้ อูคูเลเล่ ที่นี่แหละที่นี่เมื่อ2-3 ปีก่อน2 ปีก่อนนะ
ใช่แต่ตอนนั้นเราไม่ได้นอนห้องนี้นะครับนอนอีกห้องหนึ่ง
ใช่เรานอนอีกห้องหนึ่ง นี่เอนจอยตอนเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่อันนี้เอนจอยกับพี่บอย
อ๋อแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นตรงนี้ก็มีอีก เห็นแล้วบนโต๊ะก็มีอีก
<laughs> นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ตอนขึ้นภูกระดึง
โอ้นี่นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ปริ้นภาพออกมาแบบนี้นี่
ใช่
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นภาพแรกใน10 ปีมั้ง
ใช้เป็น
เอ้ยไม่ใช่10 ปี7 ปี
เยอะไปประมาณแบบ
เออประมาณ7 ปี
ก็คือเราเก็บเป็นดิจิตอลนะส่วนใหญ่
เออใช่เราไม่ค่อยได้แบบนี้ 7 ปี
โอ้โหเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ยังมี
นั่นเองอินจอยชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ
welcome drink ด้วยนะครับให้เรา นี่ครับ welcome drink กับขนม
แล้วก็นี่
welcome เฮ้ยนั่นก็มีรูปด้วย
นี่ไง
โอ้โห
อะไรเนี่ย
มีการ์ดด้วยอ่ะ
เฮโล เอ็นจอยกับพี่บอยที่ภูกระดึง
รู้สึกว่าสาย นี้เขาจะชอบเซอร์ไพรส์เนาะ
นี่เอ็นจอยกับพี่บอยที่เกาะพังงานจอยจำได้
<laughs> โรงแรม เพราะนั้นใครจองโรงแรมนี้มาอย่าลืมแบบ แจ้งชื่อแจ้ง <laughs> อะไรไปด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะมี อยากเซอร์ไพรส์ให้แฟนอะไรอย่างนี้ได้
เพราะเรามากันแบบว่านะ ใช่
เฮ้ยแล้วห้องมันมีอีกห้องหนึ่งทะลุกันเดี๋ยวนะ
เอ็นจอยกับ เออใช่ ตรงนี้เป็นห้องนอน
จะ ให้ดูภาพนะครับก็คือห้องนอนอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อืม
แล้วก็พอเราเดินผ่านโต๊ะทำงานมามีห้องทะลุฝั่งนี้อีกห้องหนึ่ง
ใช่
โอ้โห
โอ้เอ็นจอยชอบปลั๊กมากเลยอ่ะที่นี่มีปลั๊กเยอะมาก
ส่วนนี้เป็น สวนนั่งเล่นดูหนังดูทีวีได้ครับ
ทำงานพี่บอยชอบชุดทำโต๊ะทำงาน โอ้ยตรงนี้มีห้องน้ำอีกชุดหนึ่งปะ
ใช่ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ใช่เลย
เฮ้ยไม่ใช่ห้องเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้เอ็นจะงงแล้วเนี่ย
นี่การหนึ่ง แต่ก็มีห้องน้ำอีกชุดหนึ่ง
เพราะว่ามันเหมือนกันมากไงคล้ายๆกันเลยอ่ะ
ก็เหมือนกับมีสองห้องแล้วก็เอามาเชื่อมกันทำเป็นห้องพิเศษ
แบบว่า เหมือนเราทำใช่เป็นห้องสวีทคือเราสามารถทำงานในห้องนี้แล้วก็ไม่ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำตรงนู้น
อะไรแบบนั้น
เพิ่มความสะดวก
ใช่
อืม เออตอนแรกจะก็งงใหญ่เลย
แต่ว่าห้องนี้ไม่ได้มีเตียงคือทำเป็นห้องนั่งเล่น
ใช่เป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ทำงาน
เขาบอกว่าห้องของมุมเนี้ยมันจะดู sunset ได้สวยเลยตอนเย็นนะครับพัทยา
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ทันแทน
นี่เราอยู่ริมชายหาดพัทยา
ทันทันทัน จะเปิดให้ดู
เปิดได้ไหมครับ
อุ๊บได้แล้วค่ะ
นี่ ออกไปนะครับ
นี่ค่ะ
ว้าวนี่ฮะโรงแรมเวฟโฮเทลนะครับ อยู่ในเครือของโรงแรมสุโกศลโฮเทล
ใช่แล้ว
อ้าวเลนเป็นฝ้าครับ
โอ
เนื่อง้จากในห้องเย็นมากเดี๋ยว กลับเข้ามาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเข้ามากลับเข้ามา
กลับเข้ามากลับเข้ามาขออนุญาตเช็ด
<laughs>
ปึ๊บ ให้ดูวิวอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ชายหาดเมืองพัทยานะครับ แล้วด้านหน้ามีที่จอดรถนะฮะ เป็นโรงแรมแบบบูติกนะ บูติกน่ารักน่ารัก เอาละครับ ทีนี้ทุกคนคงอยากรู้ว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างในห้องน่ารักน่ารักแบบนี้
ใช่แล้วเราเริ่มที่ห้องไหนก่อน ห้องนี้
ฝั่งนู้นไหม
ทางโน้นทางนู้นก็ได้
ฝั่งนู้นดีกว่า ดูแบบในห้องน้ำมีอะไร
เฮ้ยมีช้างอยู่ที่นี่
มีอ้อมมีผ้าเช็ดตัวสิ <laughs>
ห้องน้ำก่อนแล้วกันเนาะ ห้องน้ำมีสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงหัวฟูๆแบบ Enjoy นะ นี่ ดรายเป่าผม ตู้เสื้อผ้าใช้ขันเสื้อผ้าได้ แล้วก็ชุดคลุม สบู่กับเจลอาบน้ำมีให้ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์พวกอาบน้ำมีให้ shower kit พวกนี้ มีให้แล้ว แล้วก็ มาด
โอูเคงั้นเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้
ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ มีสบู่ มีโลชั่น แล้วก็อันนี้เป็นอะไร
ครีมอาบน้ำ
Liquid Soap
สบู่เหลวไงคะ
สบู่เหลว แล้วก็อันนี้อะไรครับ
เข็มกับด้าย
อ๋อ
หมวกคลุมผม แล้วก็ cotton bud มีโกนหนวด
cotton bud เหรอ ครับ โอ้
หวี
หวี ชุดแปรงสีฟัน
แปรงสีฟันยาสีฟัน
โอ้โห
มาแต่ตัวก็ได้
แล้วก็น้ำอีก2ขวด
เอาเสื้อผ้ามาด้วย
ทิชชู่มีให้ อ๋อตรงนี้มีกระจกแต่งหน้าด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ แต่งหน้านะ ถังขยะนะครับ ตรงนี้ผ้าเช็ดตัววางด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนั้นแหละครับรองเท้า slipper
ใช่แล้วค่ะ จะขอเปลี่ยนรองเท้าก่อน ปึ๊บ
แล้วก็ตรงนี้ครับตู้เซฟนะครับ
ตู้เซฟ
แล้วก็แขวนเสื้อผ้าตรงนี้ได้นะฮะ
นี่ค่ะ อ่ะ
ที่นี่ใช้ระบบคีย์การ์ด ใช้คีย์การ์ดในการเข้าห้องแล้วก็ล็อกห้องอัตโนมัตินะครับ
ใช่ มีคีย์การ์ดให้เราสองอัน
เวลาเข้าห้องก็แค่แตะเอานะครับ นี่ โรงแรมเวฟในเครือสุโกศลนะครับ
มีตู้เซฟ
มีตู้เซฟ
ให้มีแต่เจอรองเท้า
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อน ที่เตียงละครับที่เตียงมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีช้างอยู่2ตัวในห้องนี้มีช้าง4ตัว
นี่ครับ หมอนนี่ก็ให้มา6ใบเลยนะ
โอ้เอนจอยชอบปลั๊กไฟมากเลยมีปลั๊กไฟเยอะเลยเอนจอยจะเสียบคอมพิวเตอร์ตรงไหนก็ได้ เสียบตรงนี้ก็ได้เสียบที่โต๊ะตรงนี้ก็ได้โอ้เอนจอยกับพี่บอยนั่งทำงานแยกกันก็ได้ด้วยเพราะว่ามีโต๊ะทำงานตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ข้างโต๊ะ ห้องนู้นอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยมีนี่ด้วยครับกาแฟมีกาแฟร้อนให้มีที่ อะไรนะกาน้ำ
ใช่ สำรวจห้องหน่อย ยังไม่เคยนอนห้องนี้
น้ำตาล มินิบาร์แล้วครับ ดูตู้เย็นนะครับ ว้าว โอ้โหมินิบาร์เต็มเลยครับ เพียบ
อืม
เอ๊ะได้ยินว่านี่คือตู้เย็น ไอ้นี่ผมจำยี่ห้อไม่ได้น่าจะเป็นยี่ห้อนี้หรือเปล่าที่แบบตู้เย็นแบบไม่มีเสียงเลยอ่ะ แบบเงียบมากอ่ะ
อ๋อแต่มันก็ไม่มีเสียงนะ
เออ จำได้ว่าจากเยอรมันหรืออะไรสักอย่าง
เฮ้ยเออแต่มันก็ไม่มีเสียงจริงๆนะ
ใช่มันจะเป็นตู้เย็นแบบ
เออใช่
เงียบและแพง
เงียบ
<laughs>
นี่ตรงนี้มี ระเบียงอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าใช่ มีจุดให้เราชมวิวอีกนะครับ
เผื่อเวลาเอนจอยงอนพี่บอยก็จะได้อยู่กันคนละระเบียง
อ๋อ <laughs> ถ้างั้นตรงนี้ก็มีตู้เย็นอีกสิครับ
ใช่ค่ะมีตู้เย็นอีก
ว้าวมินิบาร์ตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็มีทีวี Panasonic
ใช่ แต่ว่าตู้เซฟจะอยู่ที่ห้องนอนอย่างเดียวแต่ว่ามีไดร์เป่าผมตรงนี้
อ่า
และมีเก้าอี้หนึ่งชุดอยู่ตรงนี้
อืม ตรงนี้ก็อาบน้ำได้อีกห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะเราสามารถสมมุติว่าพรุ่งนี้เช้าเอนจอยจะต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็อาบน้ำแยกห้องกัน
อืม
ไม่ต้องแย่งกัน
ขนาดนั้นเลย
อ๋อใช่ไงเผื่อเอนจอยกินหนักแล้วเอนจอยก็อยากเข้าห้องน้ำพี่บอยก็อยากเข้าอะไรเงี้ย
อืม
ก็เข้ากันคนละห้องแบบนี้ เอนจอยอยากเปิดไฟอ่ะ ตุ้ง
โอ้ใช่ไฟติดแล้ว
เดี๋ยวเอ็นใจอยากเปิดไฟนี้ด้วยอันนี้จะเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูก่อน เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ปิด
เอาเท้าเหยียบเอานั่น แหละ เราไปกินเวลคัมของเราดีกว่า <laughs> เราให้อะไรมานะ
แต่ว่าเอนจอยอยากถ่ายรูปอ่ะเราจะจบตรงนี้ได้ไหมอ่ะให้ทุกคนดูก่อนแล้วเราก็จะถ่ายภาพนิ่งไปฝากทุกคน ทุกคนก็จะได้ดูรีวิวของเราทั้งที่เป็นวิดีโอแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเขียนให้เป็นข้อมูลประกอบด้วยแล้วก็จะลงในเว็บไซต์ อีกที
ใช่ โอเคครับงั้น เดี๋ยวขออนุญาต
ลาไปด้วยขนม
แวะถ่ายภาพก่อนนะครับเก็บภาพบรรยากาศดีๆไปฝากกันบน Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลไว้ที่เว็บsadoodtaด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาต่อกันว่าอาหารเย็นมื้อนี้ของเราจะเป็นอะไร เขาบอกว่าที่นี่อะไรอร่อยนะ
มัสมั่นแกะเอ็นจอยชอบมัสมั่นแกะแต่จริงๆมีอย่างอื่นอร่อยหลายอย่างแต่มัสมั่นแกะนี่เอ็นจอยชอบมากเลย
ใช่ ไป เดี๋ยวไปต่อกันที่ร้านอาหารนะครับตอนนี้ขอเวลาถ่ายรูปก่อนพักผ่อนแป๊บนึง โอ้เซอร์ไพรส์ไม่ได้มีแค่นั้นครับเปิดทีวีมาก็ยังมี welcome ด้วยแหละ นี่คุณบอยกับคุณจอย โอ้ อาหารมื้อเย็นครับ เรามากินตรงนี้ฮะ ที่ Cadillac Cafe and Bar นะครับบรรยากาศแบบดนตรีสดนะฮะ ริมสระน้ำของโรงแรมนะครับ นี่ลองอันนี้พีน่า เอาละครับอาหารเย็นของเรามาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อาหารอร่อยอย่างเดียวนะดนตรีเพราะมากด้วยนะครับ โอ้โหอย่างกับเปิดเทปเอาเลยนะฮะแต่ว่าเป็นดนตรีสดนะครับเล่นสดเลย แล้วก็นี่มัสมั่นแกะครับที่น้องจอยชอบนะ ที่ร้านนี้เขาทำอร่อยมากนะที่โรงแรมนี้เชฟฝีมือสุดยอดเลย ก็เป็นบรรยากาศอาหารค่ำนะครับที่โรงแรมนะครับกินกันริมสระน้ำเนี่ย มีบรรยากาศชิลๆ happy hour นะตั้งแต่ช่วง 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะราวๆนี้นะถ้าใครสนใจก็ลองมานั่ง กินได้นะครับ แล้วก็ขอตัดภาพมาตรงบรรยากาศอาหารเช้านิดนึงนะครับ อยากจะให้เห็นห้องบรรยากาศ ห้องอาหารตอนเช้านะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเราอาจจะลงมากินสายนิดนึงนะฮะ ก็เขาจะมีอาหารเช้ายาวไปถึง 10 โมง 11 โมงเลยแหละนะครับจะเป็นลักษณะของเมนูให้เราเลือก เมนูอาหารนะครับแล้วก็ให้เราติ๊กเลือกว่าอยากได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเขาจะทำมาเสิร์ฟให้นะให้มาเป็นเล่มแบบนี้เลยนะแล้วก็เลือกเอาดูที่ภาพก็ได้นะ ก็จะมีหลายอย่างเลยจริงๆก็เลือก ถ้าไม่อิ่มเนี่ยเขาก็เลือกได้เรื่อยๆนะครับเขาก็เสิร์ฟให้ได้เรื่อยๆนะฮะ ก็เราอาจจะติ๊ก ค่อยๆกินก็ได้อาจจะเอากินอย่างที่ชอบทีละอย่าง นะครับ แล้วแต่ว่าจะมีเมนูแนะนำของเชฟโดยเฉพาะด้วยนะครับอยู่ในเมนูนั่นแหละนะฮะถ้าสนใจแล้วไม่รู้เลือกอะไรไม่ถูกก็ลองดูเมนูที่เชฟแนะนำก็ได้นะครับ มีทั้งอาหารจีนอาหารไทยอาหารยุโรปนะครับมีหมดเลย นี่คืออาหารที่เราสั่งมานะครับ สำหรับเช้านี้นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาพัทยาไม่ไปเดินทะเลนี่ก็เหมือนมาไม่ถึงนะเดี๋ยวพาไปดูทะเลหน้าที่พักเราดีกว่านะครับหน้าโรงแรมเวฟว่าบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว เดินข้ามถนนไปเท่านั้นเอง
ไป ข้ามถนนก่อน
มีม้าลายอยู่ตรงนี้พอดี
ทางม้าลายอยู่หน้าโรงแรมพอดี แต่ว่า รอแป๊บนะครับ ถนนดีกว่าครับ ข้ามถนนดีกว่าครับ ข้ามถนนครับ มาแบบว่า ข้ามมาได้แล้ว นี่ บรรยากาศแบบช่วงเย็นๆนะครับ นะครับ นี่ มองไปตรงนู้นเห็นป้ายคำว่าพัทยาซิตี้อยู่นะครับตรงโค้งด้านนู้น แหลมบาลีไฮนะฮะตรงนู้นเป็นท่าเรือ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆที่เมืองพัทยา หน้าที่พักเราเลยนะ
ตอนเช้าๆน้ำเป็นสีฟ้าเขียวเลย แต่ตอนนี้เริ่มขุ่น
เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวตอนเช้าอาจจะพามาดูอีกทีนึง
ไม่ใช่มีเวลา
ผมว่าตอนเช้าสวยมาก
ถ้าตื่น
ใช่ก็ถ้าไม่ตื่นนี่ก็คือเวลาหมดแล้วไง ก็ต้องไปที่อื่นแล้ว <laughs> มีเก้าอี้ผ้าใบนะครับตรงนี้ ตรงนี้เขาล้อมทุ่นไว้ด้วย
เป็นโซนเล่นน้ำ
คือเป็นพื้นที่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ
เช้าๆมีคนโดดร่มแบบนั้นเพียบเลย แต่อันนี้ไม่รู้หรือเปล่านะ
เล่นล่ม ก็เดี๋ยวโปรแกรมตอนเย็นเราเป็นไงครับวันนี้
เอนจอยอยากกินก๋วยจับยวนมีก๋วยจับยวนร้านหนึ่งที่เอนจอยมากินครั้งที่แล้วแล้วชอบอยากกินอีกตอนนั้นมามีสาขาเดียวตอนนี้มี3สาขายังคิดอยู่ว่าจะไปกินสาขาไหนดีจอมเทียนหรือว่าจะไปพัทยาใต้ หรือว่าจะไปสาขาใหม่ล่าสุดโอ้ยังคิดไม่ออกเลย คิดก่อน แต่ว่าทริปนี้เนี่ยของเราเนี่ยหลักๆคือพักผ่อนกินแล้วก็กินแล้วก็กินแล้วก็ทำงานนิดหน่อย
<laughs> ตลกละโอเค
<laughs>
ที่กินต่อ ดูเมืองพัทยาจะมีของกินเยอะนะ ผมว่านะ บางทีเมื่อวานนี้ขนาดเข้าเดินเข้าไปซื้ออะไรนะในซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะซื้อของอ่ะ ยังมีความรู้สึกว่ามีของเยอะกว่าที่บ้านเราอีกนะหมายถึงที่กรุงเทพนะครับ
เออ ใช่
ผมว่าเดินเซ็นทรัลพัทยาในซุปเปอร์มาร์เก็ตกับเดิน ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลแถวบ้านนะครับอีสต์วิวอะไรเงี้ยมัน มีความรู้สึกว่าของที่นี่นานาชาติกว่านะ เยอะ เอาละครับบรรยากาศประมาณนี้ก่อนนะที่ริมชายหาด
ใช่แล้ว
กำลัง มองหาอะไรกินดีวะ
เอ็นจอยจะพาไปกินก๋วยจั๊บญวน
โอ้ใช่ใช่ เราก็ต้องไปเลือกก่อนดิก๋วยจั๊บยวนจะกินอะไร ขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ จะให้ดูป้ายรถเมล์ยักษ์ของเมืองพัทยาหน่อย เหมือนป้ายรถเมล์ที่กรุงเทพเลยนะแต่ว่าอันเบิ่มเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามนะไม่รู้มองเห็นไหม
ที่กรุงเทพก็
เขียนว่า bus stop
อันใหญ่เท่านี้แหละ
โอ้ยอันเล็กกว่านี้2 เท่าอันนี้ใหญ่ขึ้น2 เท่าเลย
หรอ
แต่ว่ารถบัสที่นี่ ผมไม่รู้ว่ารถไหนจอดนะคือเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีแต่รถ2 แถวนี่แหละ นะฝั่งตรงข้ามเราจะเห็นป้ายรถเมล์อยู่นะฮะอันเบิ่มเลย
เราไปข้ามตรงม้าลายไหม
แน่นอนครับเราต้องข้ามถนนตรงทางม้าลาย อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่เราพักนะครับโรงแรมเวฟโฮเทล ถ้าเดินไปสุดถนนนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับเมืองพัทยา Walking Street ช่วงนี้เขากำลังมีเทศกาลกินเจด้วยนี่ ถึงวันที่10 ตุลา
ก็มี happy hour ด้วยนะ happy hour ตอน5 โมงถึงทุ่ม
เมื่อวาน เราไปกิน อาหารที่โรงแรมนะครับคาดิแลกคาเฟ่ เขาบอกว่าเพลงเพราะมาก นักร้องนี่
ใช่
โอ้ร้องเพราะสุดๆ
ร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะร้องอย่างกับเปิดแผ่นฟังอ่ะ
โรงแรมเวฟ